ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ก็ผมไม่ได้ออกมาทำคลิปเมื่อคืนแล้วก็ ไม่ได้ตอบทางไลน์ทุกท่านด้วยนะครับผมก็กราบขอโทษจริงๆนะครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายครับผมช่วงนี้ก็เพิ่งจะ ฟื้น เพิ่งจะลุกขึ้นได้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานด้วยวันนี้ครับผม เดี๋ยวผมมีชวนชมอยู่ให้ดู3ต้นนะครับผม อันนี้3ต้นนั่นแหละมาดูเพชรบรรณาก่อนเพชรบรรณาอันนี้เป็นเพชรบรรณาไม้กิ่ง อันนี้ไม้ต้นนี้ก็จองไว้แล้วนะครับผม อันนี้เริ่มจะออกดอกเพราะว่าไม้มันเปลี่ยนดินใหม่เนาะแล้วก็เอามาลงกระถางแล้วก็ดอกจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมช่อดอกจะมีเกสรแลบออกมา ไหนนะมือผมสั่นจังเลยตรงนี้ไหมเกสรแลบออกมานี่คือดอกของเพชรบรรณานะครับผม ก็เดี๋ยวเหลือต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งเนาะไว้บานแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับผมต้นนี้ไม่ค่อย ดอกจะร่วงไปหน่อยเพราะโดนฝนลงไปในครั้งนั้นนะครับผม มาดูตัวนี้กันเลยเนาะ อันนี้ไม้ต้นอ้วนๆครับผมโตๆอ้วนโตๆเลยนะครับผมต้นนี้เนาะว่าผมว่าจะเขี่ยเกสรให้ดูก็ คงจะไม่ได้เขี่ยแล้วเนาะ เพราะว่าไม่เคยไปแล้วก็เผื่อท่านไหนช่วยรับไป3ต้นนี้ตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะดอกตัวนี้นะครับผมอีกตัวนี้ เป็นไม้ที่ผมพัฒนาขึ้นมาก็เลยได้มาแบบนี้นะ ก็ดูสวยดีนะก็ดูสวยดี ก็เป็นสีชมพูสีขาวอย่างนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะตัวนี้จะเป็นสีเหลือง ตัวนี้ ถ้าผมจำไม้ผมไม่ผิดอันนี้จะเป็นเหลืองมังกรทองนะครับผมตัวนี้จะเป็นไม้ในส่วนสีแดง3ต้นสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับผม3ต้นนี้ในราคาส่งทุกอย่าง500 บาทนะครับผมราคาส่ง500 บาทหากท่านไหนอยากจะช่วยเหลือผมก็ขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผมส่วนเพชรบรรณาพ่อเมล็ดจะมีอยู่คู่นี้นะครับผมคู่นี้ ต้นอ้วนๆโตๆเดี๋ยวหาสิ่งที่เทียบให้ดูก่อน ต้นอ้วนประมาณนี้ นะครับผมต้นอ้วนโต คู่นี้อยู่ที่400 บาทนะครับผมคู่นี้ราคาส่ง400 บาทหากท่านไหนอยากจะช่วยรับไปเลี้ยงก็ขอบพระคุณที่สุดนะครับผม แล้วก็มี คุณพี่ท่านหนึ่งเนาะว่าดูขอดูต้นนี้ อันนี้จะเป็นยักษ์ญี่ปุ่นเซอร์โมเลนเสียบทรงสูงเอาไว้นะครับผม ตัวนี้ผมทำม่วงไว้เนาะผมเสียบม่วงไว้ ก็คุณพี่ท่านหนึ่งขอดูอยู่เนาะก็ยังไม่เห็นตอบเข้ามาเลย เพราะว่าผมไม่ตอบไลน์คุณพี่ด้วยเพราะผมไม่สบายเนาะต้องวันสองวันแล้วแหละ ก็เผื่อคุณพี่ อยากจะรับไปเลี้ยงเนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่350 บาทราคาส่งนะครับผม350 บาทสำหรับไม้ต้นนี้ ก็หากคุณพี่ไม่รับหรือว่าท่านไหนชอบก็ค่อยทักทายไว้นะครับผมต้นนี้เป็นไม้ที่เสียบสีม่วงเอาไว้ ต้นโตนะอันนี้ไม้ต้นโตครับผมไม้ต้นโต ไม้ต้นโตไม่ใช่ต้นเล็กอันนี้กระถาง ใหญ่นั่นแหละไม่รู้กี่นิ้วหรอกเทปผมก็หาไม่เจอแล้วเนาะ ก็ไม้ที่เปลี่ยนดินจะเป็นแบบนี้นะครับผมไม้ที่เราเพิ่มดินใหม่ หลังจากเสียบติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เริ่มมีช่อดอกมาให้ดูกันครับผมแล้วก็จะได้ถ่ายไม้ที่มีดอกให้ดูในครั้งถัดไปนะครับผม อันนี้ก็ที่ผม เปลี่ยนดินวันนั้นเห็นไหมที่ว่าใส่ขี้วัวไปเยอะแหละเดี๋ยวไม้พอใบมากิ่งมาก็จะได้กินขี้วัวที่เรา เอาไว้ให้กินเนาะ ประมาณนั้นนะคุณพี่อย่าพูดถูกบ่เนาะคุณพี่ <laughs> ผมก็เหนื่อยๆหน่อยนะครับผมไม่ค่อยสบายก็ขอโทษด้วยที่ไม่ตอบทางไลน์ทุกท่านเลยนะครับผมเผื่อมีท่านไหนช่วยบ้างในคืนนี้ก็ขอประกาศเอาไว้ล่วงหน้าสำหรับ3ต้นนี้500 บาทราคาส่งทุกอย่างนะครับผม ก็ไม่แพงนะถ้าบอกว่าราคาส่ง500ค่าส่งค่ากล่องมันก็ตกไป100แล้วแหละมันก็เหลืออยู่ต้นละ100 กว่าบาทนั่นแหละประมาณ120 บาทต่อต้นประมาณนั้นนะ เพราะค่าส่งค่าอะไรก็กินไปหมดแล้วเนาะ ก็ ประมาณนี้นะมาพูดนานบ่ได้เนาะนานบ่ได้เนาะพูดเลื่อนบ่ได้ไหมครับเอาเลื่อนบ่ได้เนาะ จะบ่ค่อยสบายครับผมก็ยังไม่ค่อยสบายคุณแม่ด้วยนะขอโทษคุณแม่ด้วยที่ไม่ตอบไลน์คุณแม่คุณพ่อคุณน้าทุกท่านเลยนะครับผมหากท่านไหนเข้ามารับชมไม่ตอบก็กราบขอโทษจริงๆนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากที่สุดครับผมที่ให้ความเมตตาที่เข้ามาช่วยเหลือ ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณที่กด Subscribe ให้นะครับผมขอบคุณมากที่สุดครับผม ก็ขอจบเลยเนาะคุณพี่เนาะคุณน้าด้วยคุณแม่ด้วยคุณพ่อด้วยแล้วก็น้องๆด้วยครับผมขอบคุณและขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ